ขวาซ้ายกวางกวางขวาขวาตามนี้
ไอ้ด่านนี้กล้าเซียนพี่จะตามกล้า
เดี๋ยว
ตามผมได้ตามผมได้ด่านนี้ผมเซียนมาก
พี่เอกตามพี่เอกตามพี่เอก
ขวาซ้ายซ้ายกวางขวากลางขวา
โอเครู้แล้ว
โอเค
มีทางซ้ายพี่ตรงนี้ตัวเอ้ยทางขวาทางขวาขวาสุดนะ
แผ่นที่สองจากซ้ายพี่แผ่นที่สองจากซ้ายพี่พุ่งชนได้เลย สองจากซ้ายสองจากซ้าย ตามเลยตาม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 สองจากซ้าย เอ้สองจากซ้ายดิแผ่นสามจากซ้ายสามจากซ้ายสามจากซ้าย โอ้ย
ขวาสุดขวาสุดขวาสุด
เอ้ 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 โอ้ยไม่สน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 เอ้
ตัวเลขขึ้นเร็วมากตัวเลขขึ้นเร็วมาก
เย้ เฮ้ย43 43เท่า42
ทำไมเกินทำไมเกินอ่ะ
มีคนเกินโควต้าดิ เฮ้ยเดี๋ยว มัน43จริง
เห็นหรือเปล่าตัวชมพูอะครับ
พี่ฟุกชื่ออะไรนะพี่
ไมนิวใหม่
อ๋อชื่อน่ารักจุงเบย โอ้เริ่มห่างเลยเหรอแล้วมันจะต้องมีหนึ่งทีมที่ตกรอบอย่างแน่นอนนะดิ
นี่ก็คือกายแน่นอน
ไม่เอา
เฮ้ยผมอยู่ทีมเขียว
เอ้าสีเดียวกัน
ผมอยู่สีไหนวะเนี่ย
รู้ได้ยังไงวะ
สีแดงสู้สู้
มั่วเอาแล้ว
ผมสีเหลือง สีเหลืองเหมือนกันกล้าพี่เต้ไปไปไปโจมตีโจมตี พี่เจมส์พี่เจมส์กลับมานี่ กลับมานี่
ไปเว้ย
เอาใครเอาไปวะ
เว้ยเพน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ว้าว
เพน
ผมโดนเขาขโมยครับ
อยู่มุมอยู่มุม
แม่งเอ้ย ได้แล้ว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  อ้า อย่าแล้ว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  เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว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  สีเหลืองแย่แล้ว ได้แล้วได้แล้วหนึ่ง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 ไม่เอา สีเขียวตายสีเขียวตายสีเขียวตาย
กล้าไปเอาหาใครเปล่า
พี่บูไม่ต้องขโมยหางตอนในรังเนี่ย
โดนลุมโจมตี มา
หาคนเชียร์ก่อนนะเชียร์ใครดีเชียร์พี่ไมนิวใหม่ดีกว่า
ผมเชียร์พี่เอก
โปเต้พี่โปเต้ไม่เอาไม่เอา
พี่เอฟหยุดเลยพี่หยุด
อยู่หน้าขวาเลย
เอาล่ะผมเห็นพี่ฟุกแล้วตอนนี้พี่ฟุกแต่งตัวเป็น
อุ้ยเดี๋ยวล้มได้ไง
เอฟแกล้งเอฟแกล้งร้อนใน
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้มาเล่นไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่หวัดแล้วงานงอก
เฮ้ยผมย้อนหลัง
ไปกลางเลยไปกลางเลยพี่กลางเลยกลางเลย คนจริงไปกลางคนจริงไปกลาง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 
กลางเลยกลางเลยกลางสวยเลยกลางเลยกลางเลยกลางเลย
โอ้ย
มาได้ไงวะ เหมือนกัน
โอ้ยเอ้า
ตัวพี่ฟุกมันไม่ได้
ตกเฉยเลย โอ้ย
เฮ้ยเอาวะเอารอบ
ไปแล้ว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 
กดแอคกดเลขไอ้1 2 4พี่
เอาว่ะพี่ฟุกเข้ารอบพี่เอฟตกรอบ
เฮ้ยจากที่ผมจับกล้องอยู่ที่พี่ฟุกบางจังหวะเขาตกแล้วแต่เขาลอยขึ้นมาใหม่
เฮ้ย แฮกเหรอแฮกเหรอใช่แฮกเหรอ
แว็กเลยแว็กแบนเลยแว็กแบน
เวลานี้พี่เจมส์เซียนจริงแต่พี่เจมส์ไปแล้วอะดิ
ใช่เหรอ
มาพี่เอก
หนึ่งศพหนึ่งศพ
เอานะ
ล่วงประจำเลย
ถ้าเรา
ต้องเป็นตัวนี้นะ
ถ้าเรากอดกันไว้เราไม่กระเด็นนี่
ผมเอาคนนั้นเลย
โอเคโอเคได้ได้จับคนไหนเอาคนนั้นนะ
ถ้าพี่จับผมโดดลงให้เลย
หาคนกอดหาคนกอด
นับจากตารางซ้าย2ตะวันออกเฉียงเหนือ
เฮ้ยพี่เอกคนซ้ายละ
ไม่ใช่
เดี๋ยวจับกันเองไม่ได้พี่
โอเคโอเคโอเค
คนไหน ว้าว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนโอเคผมเองเดี๋ยวจับ
กล้าเดี๋ยวผิดเป้าผิดเป้า
ไปกันนะเอาไปจับ
กันไว้จับกันไว้จะได้ไม่ตกจับกันไว้จะได้ไม่ตก
ไป
จับ
ไป
ไหลอ่ะ
ไป
ไหล
จับกันไว้จะได้ไม่ตกจับกันไว้จะได้ไม่ตก
ระวัง
พี่เอกกอดกันไว้พี่กล้ากอดกันไว้กอดกันไว้ เราจะไม่ตก เราจะไม่ตก
โอ้ยระวังน็อต
อุ้ยน็อตอุ้ยน็อตน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มือเหนียวมือเหนียว
มือเหนียวเลยมือเหนียวเลยมือเหนียวเลยมือเหนียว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 
เรากำลังรักกันเลย
คือผู้ที่กำลังจะอพยพ
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมหลุด เวลาหมดเหรอ
สี่คนนี้
เพราะเราแบบว่าเรากอดกันแน่นเกิน
กล้าเอาปะล่ะ
ไอ้ก้ายังอยู่เหรอ
โอ้โห
ด่านนี้สนุก
ด่านนี้สนุก
ชอบเลยอ่ะ
เฮ้ยด่านนี้เราชอบมากเลยอ่ะ
ออกขึ้นมาคนนี้เลยเหรอ
ขึ้นได้เหรอ
ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้ พี่ฟุกยังอยู่เหรอ
ยังไงก็ยังอยู่
ตายแล้วกายนี่มาชนหรือเปล่า
วันนี้ผมขอไม่ขออะไรมากเลยขอแค่เข้าชิงพอ ยังอีกเหรอ
ยังอีกเหรออุ้ยแล้วเดี๋ยวพี่
มันมีที่นวดแป้งด้วย
มันมีที่นวดแป้งด้วยอันเนี้ย
ยิ่งอยากว่าต้องการเลยยิ่งต้องการเลย
ตามพี่เลยตามพี่เลย
มาเลยพี่มาเลย
เล่นบ่อย
ผมตาม
พี่เลยตามพี่เลย
โดดเปิดเลย
ตามพี่เลยพี่นำเลยพี่นำเลยตรงนี้แหละพี่เอฟเดี๋ยวเรายึดไปนายยังเป็นไง
ขวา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 ต่อขวาต่อ
ยังไง
ขวาแล้วตรงขวาแล้วตรงขวาแล้วตรงขวาแล้ว
ตรงเลยตรงขวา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 อีกขวาอีกขวาได้อีกขวาได้อีก
ขวาแล้วตรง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 
เอ้ย
ขวาแล้วตรง
ซ้ายซ้ายซ้ายเคยมีคนเห็นแล้ว
ซ้ายแป๊บๆซ้าย
ไปซ้ายนะ
มัน
ซ้ายนะพี่เฮ้ยซ้ายจริง
โอ้ยเกือบแล้วตรงตรงได้ตรงได้
ตรงได้ตรงได้เอ้ยซ้ายซ้ายตรงแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนนวดบ้าง ซ้าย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 ตรงได้ตรงได้
อันที่สามนี่อันที่สาม
โอ้ โอ้
ได้อยู่
พี่เอกได้อยู่พี่ ตรงเลยตรงตรงตรงเย้ เรามีสามคนเรามีสามคนผมเสียสละผมเสียสละเองผมเสียสละเอง ไม่กล้า เอาเลยเดี๋ยวพี่เอาเอง โอ้ด่านแม่งชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมจับให้
ไม่พี่เองพี่เสียสละพี่เสียสละเอง Sacrifice เรามีกระสุน2นัด two opportunity ลุย
คนนี้ผมเองบูมงง
บูมงงได้ชงเบี้ยชงเบี้ยเลย
เบี้ยบูมงงเลย
เอ้ยบูมงงตายบูมงงตายบูมงงตาย บูมงงไปแล้วบูมงงไปแล้วได้ไหม ลาวาสูงมากลาวาสูงมากพี่
เอาแล้วเอาแล้ว
หลักแล้วเขาเสียหลักแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยว
เฮ้ย เอาตัว กันพี่เอาตัวเองกันก่อนเอาตัวเองกันก่อน ไม่ไม่ไม่ เออ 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 จับทีเดียวจับทีเดียวตายจับทีเดียวตายเลยจับทีเดียวตายเลย เออเออเออเย้ เย้ โคตรเท่ พี่ฟุกเปิดไมค์ตลอดเลยก็ได้นะพี่
X69 ด้วยพี่
พี่ฟุกชอบปิดไมค์ผมอยากได้ยินเสียงพี่ฟุกตอนเล่นด้วยกัน
ก็ไปกระชากแกบ่อยๆเดี๋ยวแกก็น่าจะโวยวายหน่อย
เมื่อกี้พี่ดูจนจ่าอ้วก
เนี่ยอยู่ขวามือผมเนี่ยผมดึงเลยไหม
ไหวแล้ว
พี่เต้ผมไม่ได้เดินผมกินยาอมอยู่แล้วพี่ก็มาผลักผมทำไมก็ไม่รู้
ใครดึงวะ
โอ้ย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 โอ้โหโดนผลักยับเลย
ใครเขาดันไปนู่นเลย
ขามันไม่ดีเลยว่ะตัวละครเกมเนี้ย
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ธรรมดา
อยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้ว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 
ยังติดตรงนี้อยู่เลย
ขึ้นขึ้นโอ้เบียดเกินเบียดเกินฝั่งขวาเบียดเกิน
อย่า พี่ฟุกรอด้วย
แล้วพี่เต้มาดันผมทำไมผมก็ตกใจทำไมจอผมขยับว่าผมแกะ ลูกอมอยู่
โอ้หิวแสง
โอ้โหด่านหิวแสงมาแล้วสินะ
แพ้ด่านนี้แน่นอน
เออ เข้าไปเลยเข้าไปเลย
หิวแสงหน่อยครับ อะไรเนี่ยใครเบียดวะ
เฮ้ยแล้วมันปิดปุ่ม เออ
ใครปิดปุ่มเนี้ย
โอ้ยโหแสบเกิน โอ้โห แย่แล้วแล้วไม่มีใครเปิดให้เลยอ๋อทำไมผมไม่ขึ้นพัดลมวะ
อันแน่อะไรของกูเนี่ย โอ้ยชีวิต
โอ้ยชีวิตโดดไม่ขึ้น
โอ้ยรับเต็มรับเต็ม
เฮ้ยมันจุก
รับเต็ม
รับด้วย
รับด้วยรับด้วย
ก่อนนะ
รับเต็มอีกแล้วไปก่อนนะ
โอ้ยคนเยอะชิปเลย
โอ้ยรับเต็มรับเต็ม
กดปุ่มกดปุ่ม
กดปุ่มหน่อย
ไอ้60 เปอร์เอง
เดี๋ยวแล้วใครมันเปียกนักหนาวะ
รับเต็มแล้ว รับแป๊บเดียว
6 คนเท่านั้น
อ้า
ผมกินน้ำบ่อยมากเลยนะพี่
เอาจริงมันไม่ได้
เย้ เย้
เฮ้ย
ผมไม่ชอบด่านนี้เลยผมแพ้ตลอดเลย
ไอแมวไอแมวไอแมว
เหมือนพี่เอกจะยังรอดอยู่
เอาได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเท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 
เดียวอีกนิดเดียว
อู้ อู้ อู้
จับเลยผมจับเลยผมจับเลย
มันตก
จับเลย
โอ้ยผมใช้สมาธิจนผมพูดไม่ได้อะ โอ้ย
ได้เลย
แม่งเอ้ยแล้วติดกันอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
มาเลย
พี่เจมส์จับพวกเรารัวๆเลยเดี๋ยวเจอพวกเราโฟกัสนะ
ได้ใช่เจมส์ก็จับพี่ด้วยน้องพี่พี่ฝาก
เดี๋ยวผม
โอ้ ไอ้แม่งเอ้ยแย่แล้ว แย่แล้วมันเยอะมาก
รัวๆเลยเนี่ยพี่เอาจริงแล้วเหรอ
ระเบิดฟอร์มพี่อยู่ระเบิดฟอร์ม
อุ้ยไม่ทันอ่ะ ไม่ทันอ่ะไม่ทัน ผมโดนเทกระจาด มา
ผมเล่นต่อยาวๆไม่ไหวว่าทัน
แมตช์กระชับมิตรพี่
เอาเป็น แต่เราเลือกโชว์เป็นไอ้นี่นะ Welcome to the Jungle แล้วกัน
เย้ ดีพี่ดีดี
พี่ก็คิดถึงแรด
ผมอยากเล่นแรดมาก
ไม่มี player ใหม่ๆเต็มเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยด่านนี้สนุกไอเด้งดึงเด้งดึงเวลากระโดดพี่ฟุกอย่าลืมคลิกขวานะพี่มันจะทะยานไปข้างหน้าพี่จะได้เล็งอันใหม่ง่าย
ไม่เจอ
โอ้แต่
ได้
อันนี้คือผมหวังดีนะ ผมบอกเลย นี่คือด้วยความหวังดีล้วนๆผมไม่แกล้งพี่ พี่เต้แกล้งพี่เยอะแล้ว
Let's go
ลุย
เฮ้ย
เอฟจับพี่
ไอเลยวะ ไอแอบเลยวะ
เผลอตัว ผมขึ้นยังไง
อุ้ย
เฮ้ยผมจะแพ้อีกแล้วช่วยผมสิผมไม่อยากรอ เหงื่อออกนิ้วแล้ว
พี่ถอดเสื้อถอดเสื้อเลยถอดเสื้อ
พี่อย่าพุ่งพี่อย่าพุ่ง
ไป
พี่เดี๋ยวพี่พุ่งโอ้พูดเสร็จ
ใครเล่น
พี่เอาตรงนี้ใช่ใช่ใช่กระโดดแตะสวยพี่แตะสวยขึ้นเลยไป พี่ทำได้พี่ทำได้ไหว
เนี่ยพี่ทำได้
เชี่ยต้องปรับแอร์บ้างแล้วว่ะผมเริ่มร้อนแล้วตอนนี้
คุณเอกดีได้ไหมดีได้ไหมดีนะ
อุ้ย
ไอ้ด่านนี้มัน
ไอ้ด่านนี้มา ไม่ด่าน ช่วยกันผลักช่วยกันผลัก
นับผลไม้พี่ทั้งหมดมีจำนวนเท่าไหร่
ด่านนับเม็ดพี่นับเม็ด
ผลักก่อนพี่ เริ่มมาผลักก่อนเลยใครมันจะขึ้นแท่น
มันจะบอกว่า
เอาเดี๋ยวมันมีแต่ผลไม้นี่มีผักด้วยเหรอ
เฮ้ย
นี่ไงสอง
กล้วย มะพร้าวสอง
เม็ดละมุดสองแล้ว
มะพร้าว
กล้วยหนึ่ง
กล้วยหนึ่ง
ละมุดสองกล้วยหนึ่ง โอเค
อะไรอ่ะ
ละมุดสองกล้วยหนึ่ง
กล้วยหนึ่ง
ไปไหนอ่ะ
ละมุดสองกล้วยหนึ่งละมุดสอง
หนึ่ง
What
หนึ่ง
ฮะ
กล้วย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 
กล้วยกล้วย
ไปที่ไหนอ่ะ
ไหนบอกกล้วยหนึ่ง
โอ้แค่หนึ่ง
เขาตก
มันเล่นยังไงอ่ะ
ไหนบอกกล้วยหนึ่งเมื่อกี้กล้วยสาม
กล้วยสาม
กล้วยสามกล้วยสาม
หนึ่ง
กล้วยสามละมุดสอง
กล้วยสาม
หนึ่ง
กล้วยสามละมุดสอง
เฮ้ยสองละมุดสามกล้วยสองละมุดสาม
กล้วยสองกล้วยสอง
กล้วยกล้วยหนึ่งละมุดสามกล้วย
มันกล้วยได้ไงอ่ะ
อะไรสามพี่อะไรสาม
กล้วยสี่
อะไรสามพี่อะไรสาม
สี่เก้าหกสาม
อะไรสอง
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ้า เออผมผลักอย่างเดียวเลยมันแบบไอ้สลามมันกินเอ้ยด่านนี้สนุก
ผักอย่างเดียวอะไรการมีแต่ผลไม้
ครับเย้ขอให้พี่เอกโดนแรดขวิด
ทีแล้วนะทีแล้วจด
โดนแน่พี่ชายไปแล้วไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวโดนกระแทกล่วง
ชิบหาย
มีแลกด้วยนะมีแลกด้วย
มีจอสโปอยู่
พี่เอก
ตรงกลางครับตรงกลางคิวตรงกลางคิว
ไปไหนเนี่ย
โดดกลางพี่โดดกลาง
ไป
เฮ้ยหล่นได้ไงเอ่ยวัยรุ่น
กล้าสิกูแหละ
เดี๋ยว
กล้าตกรอบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันตกอย่างงี้อ่ะโอ้ยพี่ผมไหลไปแล้วผมไหลไปแล้วแต่ผมหล่นนะไม่มีแรงส่ง อะไรวะเนี่ย ลีได้ไหมครับคุณเอก
ลีเลยพี่เอกลี
หัวห้องหลุดหัวห้องหลุด
ลีเห็นด้วยลี
<laughs>
ลีลี